ห้ามพลาดเด็ดขาดกับโปรดีๆ YouTube Premium ของแท้ราคาสุดคุ้มเพียงแค่ 79 บาทจาก ANN Shop สมัครแบบง่ายแสนง่ายครับคุณผู้ชมครับ สามารถใช้เมลของตัวเองสมัครได้ ต่ออายุได้ทุกเดือนไม่ต้องกังวลเรื่องขาดช่วง และดูแลตลอดอายุการใช้งาน พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ แค่บอกว่ามาจากช่องเซียนคอมเมนต์รับเพิ่มไปเลยวันใช้งาน 5 วันเต็มๆ หากสนใจก็สมัครง่ายๆครับ แค่สแกนไลน์หรือว่ากดลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วสมัครได้เลย ดูเพลินแบบไม่มีโฆษณารีบๆกันเลยนะครับ โปรดีๆแบบนี้มีจำนวนจำกัด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิม คลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุด เกี่ยวกับวอลเลย์บอลรายการ AVC Nation ครับที่เพิ่งจบการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับและก็เป็นฝั่งของเวียดนามที่สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ หลังจากเอาชนะฟิลิปปินส์ไป 3-0 เซตนะครับก็ถือว่าเป็นคู่ชิงที่ค่อนข้างน่าพอใจนะสำหรับฟอร์มของฟิลิปปินส์เองผมคิดว่าถ้าเกิดปรับจังหวะให้ยืนระยะได้มากกว่านี้เนี่ยอาจจะสู้กับเวียดนามได้นะครับแต่ด้วยผู้เล่นเวียดนามเองรวมถึงมีตู้เย็นเนี่ยมันก็ทำให้การ defense บอลการตั้งเกมรับยากขึ้นไปอีกเท่าตัวเลย ซึ่งเกมนี้เนี่ยตู้เย็นก็กดไปจุกๆ 20 คะแนนนะครับแต่ถ้าเกิดใครได้มองเต็มเกมได้ดูเต็มเกมเนี่ยจะเห็นได้ว่าตู้เย็นเองมีหัวร้อนมีโวยเพื่อนเหมือนกัน หลังจากที่ตบออกบ้างตบติดเน็ตบ้าง หรือว่าตบติดบล็อกบ้างเนี่ยรู้สึกว่าเกมเจอกับฟิลิปปินส์ในนัดชิง ผมคิดว่าตู้เย็นออกอาการหัวร้อนเยอะมากๆนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกเลยครับการจะหยุดตู้เย็นอยู่เนี่ยมันต้องใช้บล็อกที่ใหญ่ ถ้าเกิดบล็อกได้ปั๊บเนี่ยตู้เย็นจบเห่ทันทีไม่ได้มีอะไรเลยกับรูปแบบการเล่นนะครับหยอดก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะรวมถึงการตีวางการตีฉีกเนี่ยก็ไม่ได้มีความโดดเด่นนะครับอาศัยจังหวะตีหนักตีแรง แล้วความหนักความแรงนี่แหละครับที่ทำให้ฟิลิปปินส์ยุบเหมือนกันผู้เล่น2คนที่ยืนรับบอลเนี่ยต่างก็ไม่มีใครอยากรับ ซึ่งก็เลยเป็นเหตุผลแหละครับที่ฝรั่งนั้นออกมาตะโกนแบนตู้เย็นเต็มประเทศ เรียกว่าเป็นสิ่งที่เสื่อมเสียวงการกีฬาวอลเลย์บอลเลยครับที่เหมือนเอาเพศชายมาแข่งกับเพศหญิง โดยหลังจากจบเกมเองครับเจ้าตรงเตงอย่างตู้เย็นเนี่ยก็สามารถคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมกับตำแหน่ง Opposite และก็ตำแหน่งผู้เล่นทรงคุณค่าของรายการ AVC Nation ครับที่ตู้เย็นนั้นคว้าไปครองส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับก็มี Best Outside Hitter เนี่ยก็เป็นคานิโลแองเจลแอนนี่จากฟิลิปปินส์นะครับรวมถึงอีกคนนึงก็เป็น 4 ทีที่คว้ารางวัลนี้ไปได้ตำแหน่ง middle block บอลเดลครับก็เป็นขานโกฮุยจากไชนีสไทเป แล้วก็ปาโลมาตาเดลจากฟิลิปปินส์ตำแหน่งลิเบโรก็เป็นเหงียนควันดองจากเวียดนามนะครับและก็ตำแหน่งเซตเตอร์ก็เป็นดีกุสแมนจูเลียเมลิซาจากฟิลิปปินส์เอง ซึ่งก็เหมือนฝั่ง AVC เนี่ยกระจายให้กับผู้เล่นหลายคน แต่ดูแล้วเวียดนามเองมีติดเพียงแค่ 3 คนเท่านั้นนะครับ ซึ่งหลักๆก็เป็นตู้เย็นแหละที่ตบหนักตบแรงไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้น ใครจะพูดยังไงฉันไม่สนครับ จะตบจะตีแบบปางตายกันเลยทีเดียว ซึ่งก็ยังมีเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นดราม่าในวงการวอลเลย์บอลของเวียดนามเองครับ ก็เรียกได้ว่าหักมุมนะครับ เพราะหลังจากจบการแข่งขันในช่วงฉลองแชมป์เนี่ยกลายเป็นว่า 4 ทีครับรับรางวัลกันล้นมือ แตกต่างกับตู้เย็นนะครับที่เป็นผู้เล่นทรงคุณค่าของรายการนี้ได้ดอกไม้เพียงแค่ช่อเดียวเท่านั้นโอ้โหนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่แฟนเวียดนามเองเริ่มเอะใจเลยครับว่าใครคือเทพของจริงถึงแม้ว่าตู้เย็นจะสามารถทลายกำแพงแนวรับของฟิลิปปินส์หรือว่าทุกทีมใน AVC Nation Cup ได้แต่สุดท้ายเหมือนแฟนเวียดนามเองก็เห็นว่ายังไงก็4ทีที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ดีกว่าพอเห็นตู้เย็นเกมนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับถ้าเกิดจับบล็อกได้มีโอกาสสูงเลยที่จะทำให้ตู้เย็นเนี่ยเสียความมั่นใจและก็เสียขวัญไปด้วยพอฟิลิปปินส์บล็อกได้ 3-4 จังหวะเนี่ยเห็นได้ชัดเลยตู้เย็นต้องเสียขวัญและก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับแต่ก็ยังมีคอมเมนต์แฟนเวียดนามหลายคนเลยที่ได้ออกมาบอกว่าอยากเจอกับไทยใจจะขาดไม่รู้ว่าไทยเห็นเกมนี้แล้วเนี่ยจะว่ายังไงครับเพราะเวียดนามได้แชมป์3ปีติดต่อกันแม่ถ้าเกิดเจอไทยกันมาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าไทยเราเองก็อยากลองนะอยากลองปะทะกันสักตั้งหนึ่งว่าตู้เย็นจะเก่งแบบปีที่แล้วไหมปีที่แล้วเนี่ยตู้เย็นถือว่าโดดเด่นแล้วปีนี้เนี่ยความโดดเด่นก็เริ่ม drop ลงนะครับทำแต้มได้น้อยเหมือนคู่แข่งจับทางได้เยอะแต่ว่ากลายเป็น4ทีนะที่โชว์พลังความโดดเด่นขึ้นมาซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็น่าจะรอคอยกันเป็นพิเศษกับคอมเมนต์ชาวโลกคอมเมนต์จากเอเชียคอมเมนต์จากยุโรปที่ได้ออกมาพูดถึงเกมนี้เกี่ยวกับกรณีของตู้เย็นนะครับก็เรียกว่าเฉาโชว์อัปยศวงการกีฬาวอลเลย์บอลเลยฝรั่งเนี่ยตะโกนดังๆเลยครับว่าตู้เย็นไม่ใช่ผู้หญิงตู้เย็นนี่แหละเป็นผู้ชายทั้งแท่งซึ่งหลายคอมเมนต์มาจากตุรกีด้วยมาจากยุโรปมาจากเบลเยียมด้วยเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันก่อนเลยนะครับเขาบอกว่าผมเป็นชาวตุรกีนะผมเองก็ได้มีโอกาสดูรอบชิงของการแข่งขันเกมนี้แต่ก็ต้องตกใจเมื่อได้เห็นเบอร์10ของเวียดนามอย่างตู้เย็นซึ่งก็โอเคแหละถ้าเกิดไม่มีตู้เย็นเวียดนามก็คงจะชนะได้โดยเกมนี้ผมคิดว่าตู้เย็นเองก็เล่นไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นแต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าตกลงแล้วเขาเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแล้วก็มีการยกดาวเด่นดาวดังของตุรกีนะครับเขาบอกว่าอย่างเช่นเมลิซ่าวากัสของทีมชาติตุรกีถึงจะดูห้าวเนี่ยแต่ก็ยังรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงนะหรือว่าจะเป็นเอบ้าคาราคุตก็เช่นกันถึงจะดูห้าวครับก็ยังมีความเป็นผู้หญิงอยู่แตกต่างจากตู้เย็นเหลือเกินที่เหมือนผู้ชายในทุกแง่มุมเลยโอ้โหเมนนี้ถูกอกถูกใจแต่ไม่น่าจะถูกใจแฟนเวียดนามเท่าไหร่นะครับต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงเขาบอกว่าเอบบ้าคาราคุตกับเมลิซ่าวากัสใส่กางเกงรัดรูปเวลาเล่นดูแล้วเป็นผู้หญิงแน่นอนถึงจะดูแมนก็ตามแต่ว่าตู้เย็นนั้นแตกต่างออกไปเขาใส่กางเกงนักฟุตบอลทำให้ผู้คนมองว่าเขาเป็นผู้ชายจริงๆอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเบอร์10ของเวียดนามนั้นดูน่าสงสัยมากไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็เหมือนผู้ชายเต็มไปหมดเมนโตมาครับบอกว่าทำไมถึงมีผู้ชายอยู่ในทีมเวียดนามล่ะผมขอประณามเวียดนามที่ส่งผู้ชายหมายเลข10เนี่ยมาเล่นในทีมหญิงประเทศนี้ไร้ยางอายจริงๆเจ็บมากนะครับแต่ละคอมเมนต์คือเจ็บมากหลังจากที่คว้าแชมป์ไปเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ เหมือนภูเขาไฟประทุขึ้นมาเลยครับซึ่งมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าผมอยากให้ผู้บริหารของ FIVB มาดูการแข่งขันของตัวเองในปีหน้าและก็เปิดโอกาสให้มีการถามตอบแฟนๆที่เกี่ยวข้องกับข้อสงสัยคนทั้งโลกรวมถึงความผิดปกติของผู้เล่นเบอร์ 10 ของเวียดนามซึ่งผมหวังว่าคุณจะมาดูด้วยตาเพราะมันชัดกว่าการดูผ่านจอเยอะโอ้โหเป็นแฟนๆต่างประเทศที่เข้าไปดูเกมนี้แหละครับโดยเวียดนามเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าภาพด้วยนะกับรายการ AVC Nation ครับมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าเวียดนามควรไปแข่งในรายการ AVC ประเภทชายผู้คนทั่วโลกสงสัยเกี่ยวกับผู้เล่นเบอร์ 10 ของพวกเขาแล้ว FIVB ล่ะพวกคุณคิดอย่างไรเมนต่อมาครับบอกว่าเบอร์ 10 ของเวียดนามเนี่ยมีข้อสงสัยเรื่องเพศอย่างชัดเจนเลยแต่ก็ยังสามารถได้รับอนุญาตให้ลงเล่นถึงไม่มีเขาเนี่ยผมคิดว่าฟิลิปปินส์ก็คงลำบากอยู่ดีมันคงน่าดูกว่านี้ถ้าเกิดการแข่งขันทุกอย่างยุติธรรมมากขึ้นแต่มันก็เป็นอย่างที่เห็นนะผมยังขอชื่นชมทีมชาติฟิลิปปินส์เลยคุณทุ่มเทสุดตัวภูมิใจในตัวคุณมากๆกลับมาให้แข็งแกร่งกว่าเดิมนะอาลัสฟิลิปปินส์น่าจะเป็นคอมเมนต์จากฟิลิปปินส์นะครับที่ยอมรับชะตากรรมนะครับเพราะมันเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรไม่ได้คนทั้งโลกเนี่ยเห็นนะครับรวมถึงแฟนชาวไทยเราก็เห็นว่าตู้เย็นเกินผู้หญิงจริงๆนะครับตบเกินผู้หญิงตีเกินผู้หญิงซึ่งมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าขอยินดีกับทั้ง2ทีมนะทีมเวียดนามยังคงแสดงให้เห็นว่าเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคอาเซียนแต่ว่าเบอร์ 10 ไม่ว่าจะระบุเพศอย่างไรก็ควรตรวจฮอร์โมนเพราะดูแล้วเนี่ยเหมือนมีฮอร์โมนเพศชายสูงเหมือนกรณีของแมงกาเนงที่เคยถูกแบนมาแล้วหวังว่าวอลเลย์บอลเวิลด์เองจะเข้ามาตรวจเพราะกีฬาเนี่ยไม่ได้ตัดสินกันที่เพศแต่เป็นเรื่องของความแตกต่างทางฮอร์โมนซึ่งต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่านี่คือการแข่งขันที่ไม่ยุติธรรมเลยนะทำไมคนถึง90 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึงเชื่อว่าเบอร์ 10 ของเวียดนามเป็นผู้ชายแต่กลับกลายเป็นว่า FIVB นิ่งเฉยต่อเสียงของแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกทุกทีมที่เข้าร่วมแข่งขันต่างหวังจะเก็บแต้มจากอันดับเพื่อไปสู่เวทีระดับโลกได้แต่พวกเขาเนี่ยต้องมาเจอกับเวียดนามที่ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของผู้เล่นเบอร์ 10 แล้วถ้าวันหนึ่งมีหลักฐานยืนยันว่าเขาเป็นผู้ชายจริงๆเนี่ยจะรับผิดชอบอย่างไรก็จริงนะครับถ้าวันหนึ่งตู้เย็นเผลอไปตรวจปั๊บเนี่ยหรือว่าไปเข้าโรงพยาบาลแล้วหมอดันไปจิ้มผิดกลายเป็นว่า <laughs> มีฮอร์โมนเพศชายมากกว่าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่เอานะครับทีมที่เคยแพ้อาจจะมีการประท้วงกันแบบอุตลุดซึ่งก็มาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามถือว่าแข็งแกร่งในเอเชียแต่ว่าผู้เล่นเบอร์ 10 ของพวกเขาคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นผู้ชายชัดๆเลยนะต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับ ผมคิดว่าผู้เล่นเบอร์ 10 ของเวียดนามน่าจะเป็นผู้ชายนะถ้าเกิดมันยังเป็นแบบนี้อยู่อีก10 ปีข้างหน้าวอลเลย์บอลหญิงอาจจะไม่มีผู้หญิงหลงเหลืออยู่เลยเมนต่อมาครับเขาบอกว่าอาลาสฟิลิปปินส์เป็นทีมหญิงแท้ 100% แต่ดูเวียดนามแล้วเหมือนทีมลูกผสมเพราะว่าตู้เย็นไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆแค่ดูร่างกายก็เห็นแล้วว่านี่คือการแข่งขันที่ไม่ยุติธรรมเลยสำหรับผมอาลาสฟิลิปปินส์นั้นคือแชมป์ตัวจริงสุดยอดครับคอมเมนต์นี้แล้วก็ยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องตู้เย็นหรอกเวียดนามทั้งทีมเนี่ยเล่นได้เหนือชั้นทั้งเกมรุกและก็เกมรับโดยเฉพาะเซตเตอร์ที่เล่นได้ดีมากแต่พวกเขาก็ต้องทำให้กระจ่างขึ้นมาว่าสุดท้ายแล้วผู้เล่นหมายเลข 10 นั้นเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเป็นคอมเมนต์จากญี่ปุ่นนะครับก็ยังคงมีเหตุผลยังคงมี คำถามที่ชัดเจนนะแต่ละคอมเมนต์ของญี่ปุ่นเนี่ยน่าชมน่าฟังนะครับเพราะเขามีเหตุผลในการคอมเมนต์มากๆแล้วก็มองลึกจริงๆซึ่งมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าผมไม่ได้คิดเพ้อฝันว่าฟิลิปปินส์จะชนะเวียดนามได้ในตอนนี้แต่ผมเชื่อว่าเราสู้ได้ถ้าโค้ชเลือกชุดผู้เล่นที่ดีแล้วก็ปรับตัวเร็วเมื่อถูกจับทางได้แต่เกมนี้ผมติดขัดอยู่อย่างหนึ่งนะว่าตู้เย็นของเวียดนามเองทำลายแนวรับของเราได้หลายจังหวะจริงๆทั้งที่เราเองก็มีตัวบล็อกกลางที่โหดแล้วก็สูงสุดท้ายก็ยังต้านทานความหนักความแรงของผู้ชายคนนี้ไม่ไหวแม่คอมเมนต์นี้เหมือนประชด แต่มีคำว่าผู้ชายออกมานะครับซึ่งมาต่อกันอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกพวกเขายอมให้ผู้ชายลงเล่นในลีกหญิงได้ลุยหรอเบอร์10ของเวียดนามเนี่ยเป็นผู้ชาย 95.5% แล้วนะเมนต่อมาครับบอกว่าเกมนี้ไม่ยุติธรรมเลยดูทุจริตไปหมดเบอร์10ของเวียดนามตู้เย็นเป็นผู้ชายทั้งแท่งนี่นะครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นที่ชาวทั่วโลกนั้นรุมมาประณามว่าสุดท้ายแล้วตู้เย็นนั้นยิ่งโชว์ความแตกต่างในปีนี้แต่ก็ยังมีหลายคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามเองนะครับที่อยากจะเจอไทยเราเหลือเกินว่าตอนนี้เวียดนามพร้อม 100% แล้วพร้อมที่จะเจอกับไทยพร้อมที่จะแข่งขันกับไทยและก็พร้อมที่จะล่าเหรียญรางวัลเหรียญทองของซีเกมรู้สึกว่าจะห้าวเกินไปเป็นพิเศษหลังจากคว้าแชมป์ได้นะครับก็อย่างที่รู้กันว่ารายการนี้เนี่ยไม่ได้มีทีมที่แข็งแกร่งพอที่จะเทียบชั้นเวียดนามได้เลยมีเพียงทีมเดียวครับก็คือคาซัคสถานแต่ว่าก็แพ้ไป3-1 เซตซึ่งรูปเกมการเล่นเนี่ยเกมนั้นแพ้ตู้เย็นเพียงคนเดียวนะถ้าเกิดคาซัคสถานเอาตู้เย็นอยู่ก็มีโอกาสที่จะชนะได้เหมือนกันแต่เรื่องราวนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่เลยครับเพราะไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรที่จะสั่งให้ตู้เย็นสามารถตรวจสอบเพศของตัวเองได้ในแต่ละรายการแข่งขันเพราะมีทางสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยรับรองหนุนหลังอยู่ก็ไม่มีประเทศไหนเลยครับที่จะกล้าตรวจสอบและถึงแม้ว่าจะส่งเรื่องตรวจสอบเนี่ยทางผู้จัดเองก็ไม่ได้มีสิทธิ์ตรวจสอบขนาดนั้นซึ่งก็ถือว่ายังคาราคาซังอยู่แบบนี้อาจจะอีกหลายปีหรือว่าจนตู้เย็นเลิกเล่นแต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็ต้องคอยอัปเดตเรื่องราวข่าวสารนะครับไม่แน่นะอย่างที่ผมบอกไปแหละไปหาหมอปั๊บหมออาจจะไปจิ้มผิดแล้วเป็นฮอร์โมนขึ้นมาอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็รอชมข่าวกันอยู่ที่ว่าตู้เย็นนั้นจะระวังมากหรือว่าระวังน้อยแค่นั้นเลยครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับหลังเกมแฟนทั่วโลกออกมาพูดถึงการแข่งขัน AVC Nation ครับที่เวียดนามพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์เฉาโฉและก็เป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่มีข้อกังขาเยอะแยะมากมายเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย